สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มากันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็พามาดูในส่วนของไอเทมนะครับประจำสัปดาห์นะครับเป็น Cake Defense นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Cake Defense ของสัปดาห์นี้นะครับจะมีไอเทมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคอย่าลืมนะครับวันที่ 18 นี้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ROM นะก็ไปลุยกันเลยนะครับผม ก็ให้มาคุยกันที่ Cake Defense นะครับ อันนี้ผมเข้ามาในส่วนของMemory of Fate ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Cake Shop เนาะ มี Angel Wing ด้วยครับ เรามาดูไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับ เป็น Stop Post นะฮะ Stop Post เนี่ยเป็นประเภทศีรษะเนาะ อันนี้จะได้ Def บวก10นะครับ ฝากคู่มือได้เลือด10นะ ตีบวก6ได้ ATK บวก1ครับ เลือด10นะฮะ ตีบวก8ได้ ATK บวก2 MDef บวก1นะ ปลดล็อกได้ Def บวก2นะครับ ราคาที่ประมาณ 500,000นะ ก็ไปฝากสมุดแล้วกันนะครับ ได้เลือดเนาะ ได้ ATK ด้วยนะครับ1มัชเชลโลเองนะฮะ ถัดไปเป็นมูนัก Hat นะครับ เป็นหมวกมูนักนะ ก็จะลดความเสียหายนะครับ ในส่วนของ Undead 10% นะครับ แล้วก็ฝากคู่มือได้เลือด 10 นะ ถ้าเราตีบวก6เนี่ยจะได้ ATK 1.5 นะครับ ตีบวก8ได้ MATK บวก3นะครับ ฝากคู่มือได้เลือด 64 นะ ก็แนะนำให้ไปปลดสมุดกันนะตัวนี้ ราคาประมาณ 500,000 เหมือนกันนะครับผม1มัชเมลโล่นะ ต่อไปเป็น2มัชเมลโล่บ้างนะครับ จะเป็นParcel Hat นะครับ Parcel Hat เนี่ยก็จะเป็นโจมตีนะครับธาตุไฟแรงขึ้น 5% นะครับ ฝากคู่มือได้ ATK บวก6 M แล้วก็ปลดล็อกได้ ATK บวก4ด้วยนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยได้ ATK ถึง 10 เลยนะ ถ้าเกิดปลดตัวนี้นะครับ แนะนำให้ไปปลด ATK แล้วกันนะฮะ อันนี้ผมปลดไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ 500,000 ราคาครับ 460,000 500,000 เหมือนกันนะฮะ ถัดไปนะครับก็เป็น Angel Wing นะครับ โอ้โห อันนี้ของดีหน่อยนะ นี่ครับ สำหรับใครที่ไม่มี พวกเครื่องประดับศีรษะใส่นะครับ แนะนำให้ไป แลก Angel Wing ได้นะครับ ก็AGI บวก2นะครับผม แล้วก็ Luck บวก2แล้วก็ได้รับความเสียหายต่อธาตุ Demon นะครับลบ 10% นะ เมื่อเราตีบวก10เนี่ยเราจะได้ M Def ถึง 25 หน่วยนะครับ ฝากคู่มือได้เลือด28 นะครับ ตีบวก6ได้ MATK บวก3เลือด30 นะครับ ตีบวก8ได้ MATK บวก9เลยนะ อันนี้ฝากสมุดได้พวก MATK หมดเลยนะ ปลดล็อกได้ Def บวก5ราคาอยู่ที่ 6M เลยนะฮะ ถือว่าดีนะ ผมว่าเอาไปใช้เองดีกว่านะ ไม่น่าขายหรอกนะ ขายยากนะครับ สีมันเป็นโล่นะครับถัดไปดูการ์ดกันบ้างเป็นการ์ดมังกรม่วงนะครับ ก็ได้รับความเสียหายนะครับ เผ่ามังกรลง 15%นะฮะฝาคู่มือเนี่ยเมื่อเราโดน monster เพศมังกรโจมตีเนี่ย เมื่อเลือดเราเหลือ 50%อาจจะมีโล่ป้องกันนะครับ พลังป้องกันทางกายภาพนะ ตามMax HP กับ SP ต่อเนื่องนะครับ 10 วินาทีนะครับผม ปลดปล่อยสูงสุด 1 ครั้งต่อ 60 วินาทีนะครับ แล้วก็รางวัลปลดล็อกในเลือด 24 นะครับ ก็เป็นประเภทนะครับการ์ดโล่ถุงมือนะครับ ถัดไปเป็น Dark Archer Card นะครับ Dark Archer Card เนี่ยก็จะรับ damage ในส่วนของธาตุไฟครับแรงขึ้น 10%เบาลง 10%นะฮะ แล้วก็เราโจมตีนะครับskill Arrow Shower นะครับ แล้วก็ Rising Storm เนี่ยแรงขึ้น 10%ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาข้อมือได้เลือด 12 นะครับ ปลดล็อกได้ ATK บวก8เลยนะฮะอันนี้ถือว่าดีนะครับ เอาปลดล็อกกันนะครับ อ่ะสำหรับใน เซิร์ฟนี้นะครับ ก็ให้ไปแลก Angel Wing แล้วกันนะครับ ใช้เองนะฮะดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Eternal Love กันบ้างนะครับ โอเคผมก็มาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Eternal Love กันแล้วนะครับ เรามาดู ไอเทมกันนะครับ ว่าจะเหมือนกับ Enemy of Fate หรือเปล่านะครับ โอ้โห โอเค เรามาดูกันที่ หมวกแรกเลยเป็น Indian Fillet นะครับ หมวกเผ่าอินเดียแดงนะครับ อันนี้ก็ได้ def บวก10นะครับ ฝากคู่มือได้เลือด10นะ แล้วก็ปลดล็อกได้ def 3นะอันนี้ไปปลดสมุดกันแล้วครับ ราคาประมาณ 300,000 เองนะฮะ ปลดสมุดเล่นๆนะตรงนี้ ไม่ต้องเอาไปใช้งานนะครับ ถัดไปเป็นWagtail Crest นะครับ โอ้โห มาเป็นชนเผ่าอีกแล้วนะฮะ ได้ status บวก1ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ Natural Damage แรงขึ้น 5%นะ แล้วก็ฝากคู่มือได้ def บวก2นะครับ เลือด30 นะครับ ตีบวก6ได้ ATK บวก3ครับ ตีบวก8ได้ ATK บวก6นะครับ แล้วก็ปลดล็อกได้เลือด60 นะฮะ ราคาที่ 1.1.1M นะครับผม เอาไปปลดกันแล้วกันนะ2 Marshmallow นะครับ ต่อมาเป็นนกไฟนะครับ เป็นWhimpering Firebird นะครับ อันนี้เป็นประเภทหางนะ อันนี้เขาบอกว่า damage ต่อ ธาตุไฟนะครับ damage monster ธาตุไฟแรงขึ้น 8%แล้วก็ได้รับ damage ประเภทไฟเนี่ยลดลง 8%นะครับ ฝาคู่มือได้ MDef 2นะครับ แล้วก็Max SP นะครับได้ 30 นะเลือดนะ ตีบวก6ได้ def บวก4นะครับ ตีบวก8ได้เลือด 120 เลยนะฮะปลดล็อกได้ def บวก2เลข 30 นะ ราคาที่ 1M เหมือนกันนะ อันนี้สำหรับใครไปตีมอนธาตุไฟก็แนะนำให้เอาตัวนี้ติดตัวไปด้วยนะฮะ ก็จะช่วยทำให้คุณ damage สูงขึ้นได้นะครับ เอาไปใช้เองครับไม่ขายดีกว่านะครับอันนี้ ถัดไปนะครับเป็นหมวก Golden Gear นะฮะ หมวก Golden Gear เนี่ยก็จะเป็นได้ def 20 นะ เมื่อเราตีบวก10เนี่ยจะได้ def อีก 10%เลยนะ อันนี้สำหรับสายแท้งเลยนะครับ แล้วก็รางวัลฝาคู่มือได้เลือด28 นะ ตีบวก6ได้ def บวก6ตีบวก8ได้ ATK บวก9เลยนะ แล้วก็ ปลดล็อกได้ def บวก5เลยนะ ราคาที่ 1M เหมือนกันนะฮะ ถือว่าดีเหมือนกันนะ เท่ๆนะครับ สำหรับ ในส่วนของ เซิร์ฟเวอร์ Eternal Love นะ เป็นผมนะ ผมเชียร์ให้แลกเป็น นกไฟดีกว่านะสำหรับไปฟาร์มมอนธาตุไฟนะ อันนี้มันก็แค่ได้ defense นะ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้จะมีผลต่อการฟาร์มมากกว่านะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ